ครับตอนนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อเรื่องโอเวอร์เล์ต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์หุ้นนะครับในโปรแกรมเทเวชันนี้นะครับโอเวอร์เลทก็ที่เราจะต้องใช้ก็จะมีอยู่สามันนะครับเราใช้กันบ่อยๆนะครับคือพาราโบลิกซาโบลิงเกอร์แบนแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เราบอสษาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นเครื่องหมายจุดๆอย่างนี้นะครับความหมายของมันก็คือถ้าเกิดมีจุดสีเหลืองอยู่ด้านล่างราคานะครับก็จะกลายเป็นว่าแนวโน้มขึ้นนะครับแต่ถ้าจุดเหลืองๆอยู่ด้านบนของราคาก็จะแปลว่าแนวโน้มอาจจะปรับตัวลดลงนะครับและเมื่อ จุดสีเหลืองนี้อยู่เข้าใกล้กับราคาหุ้นก็เป็นสัญญาณว่าแนวโน้มอาจจะกลับตัวในระยะเวลาใกล้นี้นะครับแต่จาบใดที่สีเหลืองกับจุดสีเหลืองกับราคายัางห่างไกลกันเนี่ยแนวโน้มก็จะยังเป็นคงเดิมอยู่นะครับเช่นบริเวณน,นี้นะครับเป็นจุดสีเหลืองซัพอร์ตอยู่ด้านล่างนะครับจนกระทั่งราคาได้ปรับตัวลดลงมาแตะเส้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นด้านบน บริเวณนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เราต้องขายหุ้นออกไปนะครับบริเวณนี้หลังจากที่หุ้นขึ้นกลับมานะครับาราบ,บริกสาก็จะมาอยู่ด้านล่างแทนนะครับผลาบผลิศผลบริกสานี่อาจจะไม่ใช่ตัวบอกสัญญาณที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะช้านะครับการกลับตัวของแนวโน้มอาจจะ แสดงผลช้านะครับแล้วก็จะมีตัวอื่นอีกนะครับที่ใช้นะครับก็คือ b o l ิ i เกอร์แบนนะครับโบลิ i เกอร์แบนก็จะเป็นแถบด้านล่างนะครับคนที่พัฒนาโบลิ i เกอร์แบนนี้มาก็คือมิสเตอร์จอห์นโบลิงเกอร์นะครับเขาที่ใส่ตัวเลขค่าเบรกเบนมาตรฐาน,นครับลงไปใต้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ การใช้งานก็คือว่าเามื่อราคาการสังเกตการใช้บอลลิเกอร์แบนเคือว่าถ้าเกิดว่าราคาหุ้นนะครับได้ทะลุแถบด้านบนขึ้นไปนะครับแสดงว่าแนวโน้มยังดีอยู่นะครับหรือว่าเกาะขอบไปเนี่ยครับแต่ว่าแนวโน้มยังดีอยู่ต่อเมื่อมันมาแตะขอบด้านบนแล้วนะครับอีกวันหนึ่งต่อมาเนี่ยราคาไม่ไปแตะขอบอีกราคาปิด ไม่ได้ไปแตะขอบหรือไม่สามารถทะลุออกไปได้นะครับก็เป็นสัญญาณว่าแนวโน้มอาจจะกลับตัวแบบแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะถอยลงมานะครับอย่างนี้ทะลุกลับขึ้นไปอีกแต่ว่าวันต่อมาก็แดงนะครับปิดแนวโน้มก็คือเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นการพักตัวพักตัวไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดราคาเกาะแถบบนไปเรื่อยๆก็แสดงว่าแนวโน้มยังดีอยู่นะครับ โดยทางตนข้ามถ้าเกิดมาแตะขอบราคาหล่นมาแตะขอบด้านล่างนะครับก็อาจจะมีสัญญาณที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็ใช้ในการดูแถบของดูการประมาณราคาว่าเอะเราจะควรจะพิจารณาขายหุ้นเราเมื่อไหร่หรือว่าเราเข้าเข,าเขตซื้อมากเกินไปหรือขายมากเกินไปหรือเปล่านะครับ เนบรเวณนี้นะครับแต่ด้านล่างมันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับอันนี้ทะลุด้านล่างลงมานะครับก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับเอ้เป็นตัวพิจารณาตัวหนึ่งเหมือนกันแต่มันก็ต้องใช้ประกอบกับตัวอื่นนะครับทั้งพาราบริซาแล้วก็โบลิงเกอร์แบนเนี่ยไม่สามารถใช้เดียเด่ยวๆได้ครับใช้ได้แต่ว่าจะวิเคราะห์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่างวันนี้ที่ทําการอดัดซีอันนี้นะครับ เ็จก็ขึ้นมา12จุดนะครับทะลุแถบบูลิงเกอร์แบนไปอีกแล้วนะครับดูว่าวันต่อมาจะยืนอยู่หรือเปล่านะครับถ้าปิดต่ำลงกับแถบก็แสดงว่าจะกลับตัวแต่ถ้ายังยืนเกาะแถบด้านบนได้ก็แสดงว่าเสร็จยังคงไปต่อนะครับเรื่องของนี่คือเรื่องของบลิงเกอร์แบนนะครับเรื่องอื่อันต่อมาก,ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยผมจะใช้ EMA นะครับป็นเป็นหลักเพราะว่าได้ค่าที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากกว่า SMA ได้ค่าที่ถูกต้องมากกว่านะครับหลักในการใช้เส้นค่าเฉลี่ยก็จะมีหลักง่ายๆก่อนสองอันนะครับก็คือเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะครับระยะสั้นก็คือคือ5นะ5วัน10วันนะครับตัดขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวนะครับ ยกตัวอ,อย่างตรงไหนดีนะครับยวดูนะครับอ่ะยกตัวอย่าง่างตรงนี้บริเวณนี้นะครับเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น5วันตัดเส้น10วันขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อเห็นไหมครับแล้วมันตัดทะลุ200วันขึ้นไปด้วยโดยเฉพาะอย่างนี้มันตัดทุกเส้นเลยนะครับตัดระยะสั้นตัดระยะยาวทุกเส้นขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับในขณะตรงกันข้ามนะครับถ้าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ตัดลงใต้เส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวนะครับยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเส้นห้าวันตัดเส้นสิบวันลงมาเส้นสิบวันตัดยี่สิบวันลงมานะครับยี่สิบวันตัดยี่บห้าวันลงมาอย่างนี้นะครับมันเป็นสัญญาณขายนะครับเห็นไหมครับว่าหลังจากที่ห้าวันตัดสิบวันตัดลงมาเนี่ยเซ็จก็ดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับตัวถ้ามาตัดเส้นสองร้อยวันนะครับมันจะเกิดการกลับตัว วันที่วิเคราะห์วันที่อัดซีดีอยู่นี่นี่อยู่เส้นคาเฉลีย่ย5วัน10วันเรียงตัวขึ้นไปเขาเรียกว,ว่าโ o ล d e ้นค o s สอย่างเงี้ยนะครับหรือแบบนี้ก็ตามนะครับการที่เส้นคา,าเฉลีย่ยระยะสั้นตัดระยะยาวขึ้นไปนย่เียครับเป็นสายที่ดีครับเขาเรียกว่า golden c ค o s สนะครับ,รววรบแต่แต่ลักษณะตัดเส้นเส้นสั้นตัดเส้นยาวลงมาเขาเรียกว,ว่า d ด a ค h อส s นะครับการตัดแบบนี้ส่งผลไม่ดีนะครับ การใช้เส้นค่าเฉลี่ยต่อมาคือถ้าราคาหุ <LER> ้นต <know> ัดเส้นค่าเฉลี่ยลงมานะครับในขณะที่เส้นค่าเฉลี่ยกําลังกลับตัวขึ้นไปเป็นสัญญาณซื้อเหมือนกันนะคเพราะมันอยู่ในภาวะขายมากเกินไปหรือว่าโอเวอร์โซนะครับมันเป็นยังไงนะครับราคาหุ้นตัดเส้นค่าเฉลี่ยลงมาก็เป็นแบบนี้นะครับราคาหุ้นตัด เส้นค่าเฉลี่ยลงมาครับต่ำลงมามากๆหรือเป็นแบบนี้นะครับต่ดลงมามากๆนะครับเป็นสัญญาณซื้อว่าพอ้เข้าเขียดขายมากเกินไปแล้วนะครับครับเป็นแบบนี้ครับโดยเฉพาะถ้าเราใช้อินดิเคเตอร์ช่วยนะครับถ้าเราดูเห็นว่าเออมันเข้าเขียดโอ้โซจริงๆด้วยนะครับแล้วก็เตรียมเข้าซื้อหุ้นได้นะครับแล้วก็อันนึงก็คือถ้าราคาหุ้นขึ้นเร็วเกินไปนะครับ สูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปมากนะครับเราก็คาดคะเนได้ว่าเดี๋ยวมัน well. ก็ต for ้องปรับต e ัวลงมานะครับเพราะอยู่ในสภาพซื้อมากเกินไปหรือว่าโอ์บอทนะครับแบบนี้ครับเห็นไหมครับพุ่งราคาหุ้นพุ่งเลยเส้นค่าเฉลี่ยไปเลยแต่มันก็ไปไม่ไหวครับเพราะว่าอาจจะนึกได้ว่าซื้อมากเกินไปแล้วอะไรย่างี้ครับหรือกระทั่งเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเมื่อราคาหุ้นต่ำ เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นขึ้นไปเนี่ยแบบนี้ด้วยนะครับมันก็ต้องเกิดการพักตัวมปนเรื่องธรรมดานะครับทีนี้ถ้าเกิดเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นไปแตะนะครับแต่ไม่สามารถตัดกลับขึ้นไปได้นะครับก็เป็นสัญญาณขายในของเซ็ตนี่ะจะไม่มีใลยผมยกตัวยอย่างให้ดูอย่างของ ATC แล้วกันนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าหุ้นอ่อนแรงนะครับก็คือว่าเส้นค่าเสลี่ยระยะสั้นนะครับตัดขึ้นไปเช่นนี่ครับประเวณห้าเส้นห้าวันตัดสิบวันนะครับแต่ไม่สามารถตัดขึ้นไปได้เห็นไหมครับแนวโน้มก็เลยยังคงเดิมนะครับหลังจากที่หุ้นตกลงมาตรงนี้กระทั่งตรงนี้ห้าวันตัดขึ้นไปแต่ไม่สามารถไปผ่านเส้นเจ็ดสิบห้าวันได้ก็ลดลงมานะครับแบบนี้เป็นต้นค่อยๆย้อยลงมา นะครับแบบนี้นตัดไม่ขึ้นนะครับแตะแล้วก็ลงนะครับแบบนี euh. ้เป็นสัญญาณขายนะครับถ้าเราดูเส้นค่าเฉลีย์แต่ไม่สามารถตัดกลับขึ้นไปนะครับแต่ตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดเส้นค่าเฉลียระยะสั้นนะครับตัดลงมาโทษนะครับถ้าเส้นค่าเสลียระยะสั้นแตะลงมานะครับแต่ไม่ตัดลงก็เป็นสัญญาณว่าจะไปต่อได้นะครับ ยกตัวอย่างปตทนะครับเส้นแคชเลีย่ยหุ้นดีต้องมีลมักษณะแบบปตทอย่างนี้นะครับดูนะครับเห็นไหมครับว่าราคาหุ้นไม่ตัดลงมาถึงเส้นแคชเลี่ย200วันเลยนะครับแต่มาเต็มที่ก็จ5วันก็จะเด็ดกลับขึ้นไปอีกแล้วนะครับนะครับแบบนี้ครับเส้นแคชเลี่ยรระยะสั้นปรับฐานลงมา5วัน10วันตัดลงมาแต่มาถึงเส้น75วันก็เอาอยู่นะครับ รับไว้แล้วก็ดิดกลับขึ้นไปไม่ตัดลงมาแต่ถ้าตัดลงมาตรงนี้เนี่ยแล้วก็อนุมานได้เลยว่ามันจะวิ่งมาหาเส้น200วันแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่าเส้น75วันของปัทอเนี่ยรับอยู่ทั้งหมดนะครับบางครั้งก็แค่เส้น25วันถ้เป็นการปรับตัวนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ขึ้นต่อเนื่องไปนะครับการใช้โอเล์ก็จะมีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวจะได้อาจจะได้พบอีกในซีดีแผ่นที่2นะครับว่ามันจะมีเทคนิคการใช้งานคู่กันระหว่าง o อเวอร์กับอินดิเคเตนะครับ,รบ, ator, รบตอนนี้เราก็จบเรื่อง o อเวอร์ตรงนี้ก่อนนะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องต่อไปนะครับ